โอเคสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Sale Bill ครับ วันนี้บิวพาไปดูอีกแนวทางการตกแต่งหนึ่งครับ คันนี้เป็นรุ่น Mitsubishi Xpander Cross HEV ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ คันนี้เป็นสีเขียวบรอนซ์นั่นเองครับ ราคาค่าตัวในปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทครับสำหรับตัว Xpander Cross ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวบิวพาไปดูแนวทางการตกแต่งครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ และย้ำก่อนเลยครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ใหม่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริด หนึ่งจุดหก นะครับ ตัวนี้สามารถประหยัดน้ำมันได้ถึง สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรครับ เป็นระบบ Full Hybrid นั่นเองครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูรายการตกแต่งกันครับว่าคันนี้มีจุดตกแต่งที่เป็นจุดโดดเด่นอะไรบ้างครับ ไปดูกันครับ โอเคครับ เริ่มต้นกันที่อย่างแรกก่อนเลย คันนี้ติดตั้งอะไรไปบ้าง สีเขียวบรอนซ์คันนี้เดิมทีแล้ว หน้าตาเดิมๆจะไม่ใช่หลังคาดำแบบนี้ครับ จะเป็นสีเขียวบรอนซ์ทั้งคันเลยนะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกที่จะตกแต่งเป็นสไตล์พิเศษเลยนะครับ เลือกที่จะพ่นสีหลังคานะครับพ่นสีเสา A ให้เป็นแบบ two-tone นะครับ สีดำครึ่งคันแบบนี้เลยครับ พร้อมกับพ่นในส่วนของชิ้นส่วนที่เป็นโครเมียมด้านหน้าตรงนี้ หูกระจกข้างด้วยนะครับ ทุกอย่างเป็นงานพ่นทั้งหมดนะครับพ่นจากศูนย์สีมิตซูโดยตรงเลยนะครับ ตัวนี้รับประกันงานสีด้วยกันทั้งหมด ห้า ปีนะครับ ที่บิวไม่เลือกให้เป็นงาน wrap สติกเกอร์เนี่ยเพราะว่างาน wrap สติกเกอร์เวลาใช้งานไปสักพักหนึ่งเนี่ยอาจจะเกิดการหลุดการล่อนได้นะครับ ใช้งานไปเพียงแค่ปี สอง ปีก็ไม่ทนแล้วนะครับ ตรงนี้เลือกเป็นงานพ่นให้กับคุณลูกค้าไปเลยครับอุปกรณ์ตกแต่งอย่างแรกครับ เจ้าตัว Cross ตัวนี้จะเพิ่มเติมในส่วนของโลโก้ Xpander Cross ที่ฝากระโปรงสีดำแบบนี้ ให้รับกับตัวกระจังหน้าแบบนี้เลยครับ พร้อมกับที่บิวบอกไปคืองานพ่นของเดิมตัวคิ้วตัว C ตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมครับ ก็พ่นให้เป็นสีดำเลยนะครับ เพิ่มความดุดันให้กับเจ้าตัวรถของ Mitsubishi Xpander Cross ไปด้วยครับ ถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของชุดสเกิร์ตของ Vision ครับ ตัวนี้ก็รับรูปกับตัวรถมากๆครับ จะมีไฟ daylight แสดงด้านข้างนี้ให้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นชุดแต่งที่รับรูปกับตัวรถสวยงามมากๆครับสำหรับตัว Vision นี้นะครับ ก็จะเป็นสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลังนะครับ มาพร้อมกับในชุดตัวเดียวของตัว Vision เลยครับ เพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับ ในส่วนของ Mitsubishi Xpander Cross HEV สองพันยี่สิบสี่ ครับ ตัวนี้ไฟหน้าเป็นระบบ Multi Projector แอล อี ดี แล้วนะครับ จะเป็น Projector แอล อี ดี ทั้งหมดเลยครับ พร้อมกับในส่วนของไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี ด้วยครับ ด้านหน้าจะเป็นระบบ Full แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยววิวพาไปชมแนวทางการตกแต่งด้านข้างต่อครับ ว่าคันนี้มีอะไรที่ติดตั้งเพิ่มเติมไปอีกครับมาต่อที่ด้านข้างครับสำหรับเจ้าตัว Cross เดิมทีแล้ว ตัวราวหลังคาตัวนี้จะเป็นสีดำจากโรงงานมาอยู่แล้วนะครับ แต่ที่พ่นเพิ่มเติมไปก็จะมีส่วนของหลังคาสปอยเลอร์หลังนะครับ แล้วก็เสา A เสา B ทั้งหมดเลยนะครับ ให้เป็นแบบดำครึ่งคันแบบนี้นะครับพ่นจากศูนย์สีมิตซูโดยตรงแบบนี้เลยครับ พร้อมกับพ่นในส่วนของหูกระจกข้างตัวนี้เช่นเดียวกันครับ ให้เป็นสีดำเหมือนกับตัวหลังคาเลยนะครับ โอเคครับ ถัดมาครับในส่วนของอุปกรณ์ติดแต่งเพิ่มเติมก็จะมีในส่วนของกันสาดนะครับ เบ้ามือ Kevlar นะครับ อันนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมไปให้ด้วย แต่ส่วนของคิ้วซุ้มล้อนะครับตัวกาบข้างตัวเนี้ย Xpander Cross จะมีติดตั้งจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เพิ่มเติมให้นิดนึงครับสำหรับตัวตัว Cross HEV สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้นะครับ ระบบดิสเบรกเป็นระบบเบรกเป็นระบบดิสเบรกสี่ล้อแล้วไม่ใช่หน้าดิสหลังดำแล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้พอเป็น HEV เนี่ยความแรงลดขึ้นมานะครับ ก็จะเสริมในส่วนของระบบเบรกเข้ามาให้ด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังอีกนิดนึงครับสำหรับด้านหลังตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปครับ มาถึงส่วนด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับ อย่างที่บอกไปพ่นสีครีบฉลามนะครับสปอยเลอร์หลังตัวนี้ให้เป็นสีดำแบบดำครึ่งคันนะครับ ด้านล่างก็ติดตั้งในส่วนของชุดสเกิร์ตของเจ้าตัววิชั่นเช่นเดียวกันครับ ก็เป็นชุดสเกิร์ตที่สวยงามลงตัวรัดรูปกับตัวรถมากๆครับ ก็ถือว่ามีความสปอร์ตมากๆเลยนะครับ ประตูฝาท้ายด้านหลังนะพอเปิดออกมาเนาะก็จะเห็นว่าเบาะแถว สาม ตัวนี้สามารถพับเรียบได้เลยนะครับ พร้อมกับบิวเพิ่มเติมในส่วนของถาดท้ายอเนกประสงค์ให้กับคุณลูกค้าไปด้วยนะครับ ก็ถือว่าการใช้งานของเจ้าตัว Mitsubishi Xpander Cross เนี่ยเป็นรถอเนกประสงค์ที่สามารถใช้งานได้ครอบคลุมเลยนะครับแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมืองการเที่ยวต่างจังหวัดนะครับโดยความที่ตัวรถเนี่ยเซ็ตมาให้ช่วงล่างเนี่ย firm มากขึ้นนั่นเองครับเดี๋ยวบิวพาไปชมภายในอีกสักนิดนึงครับว่าภายในของเจ้าตัว Cross เป็นยังไงนะครับ โอเคครับ มาถึงภายในกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว Cross สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้เนาะภายในเข้ามาก็จะเป็นแบบ interior แบบ soft touch นะครับเป็นสีกรมท่านั่นเองครับเป็นแบบหนังนิ่มๆ แบบนี้ทั้งคันเลยนะฮะตัวนี้โดดเด่นเลยครับ มาพร้อมกับหน้าจอเรือนไมล์ขนาด แปด นิ้วนะครับที่เป็น แอล ซี ดี แล้วนะครับพร้อมกับจอกลาง touch screen ขนาด เก้า นิ้วนะครับในตัวรถเองนะครับมาพร้อมกับแอร์ดิจิตอลนะครับที่ปรับอุณหภูมิได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเบรกมือไฟฟ้าเบรกออโต้โฮยังมีมาให้เช่นเดิมครับแต่ที่เป็นตัวชูโรงของเจ้าตัว Mitsubishi Xpander Cross HEV ตัวนี้ก็คือในส่วนของโหมดการขับขี่ Drive Mode นั่นเองครับ มีทั้งหมด เจ็ด โหมดการขับขี่ด้วยกันนะครับ สามารถทำให้รถเราเนี่ยไปได้ทุกสภาพถนนเลยนะครับ พร้อมกับในส่วนที่คุณลูกค้ายังมองไม่เห็นนี่ก็คือเป็นออปชันที่ซ่อนไว้นั่นก็คือในส่วนของระบบ เอ วาย ซี ครับ ระบบ Active Yaw Control นั่นเองครับ ระบบตัวนี้จะทำหน้าที่ในการช่วยในการเข้าโค้งครับทำให้คุณลูกค้าขับรถได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ ตัวเกียร์นะครับจะเป็นตัวเกียร์แบบไฟฟ้าแล้วนะครับ เป็น Electric Shift แล้วนะครับ ไม่ใช่ตัวเกียร์ ซี วี ที แล้วนะครับ เพราะตัวรถเนี่ยจะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลักครับ แล้วใช้แรงเครื่องยนต์เนี่ยมาเสริมในรอบสูงนั่นเองครับ ถึงทำให้ระบบ Full Hybrid ตัวนี้ขับขี่ได้สนุกมากยิ่งขึ้นครับ ตัวเบาะภายในนะครับเป็นเบาะหนัง heat guard สะท้อนความร้อนนะครับ เวลาคุณลูกค้าขึ้นรถมาแล้วแดดร้อนๆเนี่ยจะทำให้เบาะไม่อมความร้อนนั่นเองครับ นี่ก็เป็นออปชันภายในคร่าวๆครับของเจ้า Mitsubishi Xpander Cross HEV ครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแนวทางการตกแต่ง Xpander Cross หล่อๆเท่ๆแบบนี้นะครับ ถ้าพี่ๆท่านสนใจนะครับอยากได้เจ้า Xpander Cross ตัวนี้ไปครอบครองนะครับก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้สำหรับของแถมที่พี่ๆมองเห็นนะครับก็ยังมีในส่วนของ Mitsubishi Care ตัวนี้นะครับก็คือแพ็กเกจดูแล ห้า ปีนั่นเองครับฟรีน้ำมันเครื่องไส้กรองน้ำมันเบรกต่างๆ ของเหลวต่างๆครับตลอด ห้า ปีที่หนึ่งแสนโลครับสามารถเข้าใช้บริการได้ทุกศูนย์ทั่วประเทศครับไม่จำเป็นว่าออกรถกับบิวที่สมุทรปราการแล้วจะต้องกลับมาเข้าศูนย์ที่บิวนะครับก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่มองหาแนวทางการตกแต่งรถ Mitsubishi Xpander Cross นะครับและมองไม่ออกว่าถ้าทำหลังคาดำแบบนี้หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับย้ำอีกทีหนึ่งแคมเปญที่เห็นณขณะนี้ทั้งหมดเป็นแคมเปญตกแต่งที่ตกแต่งให้ฟรีครับก็ก่อนจากกันไปรบกวนพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.